สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
โฮงานมาฮาก่อน
ของงานมาก่อ น
กับช่วง
รีเจนซี่
Regency
อ่ะวันนี้เราจะมา react เพลงของพี่ก้านะคะ หรือว่า Agust D ในฐานะโซโล่นะ เป็นเพลงโซโล่นี้เพลงชื่อว่าแฮกึม
อ่า แปลว่าอะไรแม่
แฮกึมเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของเกาหลี เป็นเครื่องดนตรีดั้งเดิมเลย
อื ม
ซึ่งเครื่องดนตรีนี้นะคะ พี่ก้าเคยเอาไปใช้ในเพลงก่อนหน้านี้เพลงแดชิตา
อืม
เออเอาเป็นแบบเหมือนเป็นเสียงดนตรีเอาไปใช้ในเพลงนั้น
เอ๊ะ แต่ปีก้าเขา main rap ไม่ใช่เหรอ
main rap main rap มาโดยตลอด นี่ก็น่าจะแรปดุเลยเพลงเนี้ย
หรือเขาจะเอาแบบประวัติศาสตร์มันแบบ
อืม
อุ้ยเอาประวัติศาสตร์มาแรปเลยเหรอ
ก็มันเป็นเครื่องดนตรีเก่าไง
โอ้ว้าว โอ้ว้าว ลองดู
เออ
แล้วนี่ เอ็ม วี นี้มาถ่ายประเทศไทยด้วยแม่
เออ
ที่ตอนนั้นมาเราก็แบบเก็บเงียบสุดๆว่ามาทำอะไร ก็คือมาถ่าย
ซุ่มเงียบ
มาถ่าย เอ็ม
อื
วี มาดูกันว่าจะมีฉากไหนในประเทศไทยบ้าง
ม อืมไปโอเค
อาร์มี่ไทยก็คือชนะเลิศเลยนะ
เออ
ไปแล้ว
เออปะ เออเออโอ้โหมีท่องมีท่า
เฮ้ย
ไม่เหมือนเมืองไทยเลย
จริงเหมือนประเทศจีนเลยเนาะ
เฮ้ย ฉากนี้ป้าที่เขา spoil มาว่าเป็นฉากที่ถ่ายที่เยาวราชอ่ะ
ใช่ อีเวิร์กนาครเกษมอะไรนั่นน่ะ
โอ้โ
ตลาดโจรอ่ะ
เกษม
ห
แม่
โอ้โห แล้วโจรมา
สม
เฮ้ย
เลย
ชื่อ
เออพี่ก็
มีแต่โจร
เดือนเดือนเดือนเลยอะ
เดือดมาก
เถื่อน
เถื่อนดิบเถื่อนดิบ
เฮ้ย แล้วไปหยิบตะเกียบเขาบ้าทำไมเอ่ย
ก็ไปจิ้มคนข้างบนนะ
เฮ้ยไปจิ้มเลยเหรอตะเกียบจิ้มเหรอ
อุ้ย
ต้องเอาให้เท่ากันด้วยนะพ่อ
เฮ้ย so bad อ่ะ
โอ้ ย
นี่มาเป็นแกงครับผม
เฮ้ยส่งมาเฟีย
เฮ้ยกูชอบอ่ะ
เฮ้ย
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 สุดยอด
แม่งเอ้ย
โคตรเท่ โอ้โห
มึง
มาอย่างมาเฟียมึง
กูรับไม่ไหวเลย เออ
โอ้โห
นี่
คนหล่อทำอะไรไม่ผิดหรอก
มาดิครับ มาดิครับผม
ฟิล
อุ้ยมันแบดแบดอ่ะ
อุ้ยถ้ามีหน้า
แผลนี่ไงแผลจากเอ็ม วี ที่แล้วอ่ะ มีแผลตรงนี้เหมือนกัน
เรื่องจริงไหม
ไม่ไม่เขาเป็นคนชอบแผลเป็นอยู่แล้ว เขาก็เลยเอาแผลเป็นมา
อ๋อ โอ้ยแต่เหมือนเขาทำได้แบบชิลมากเลยเขาเล่นได้แบบชิลมาก
อุ้ยสอดสูบบุหรี่คือกูไม่ไหวอ่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นฉากประเทศไทยด้วยปะ
กูว่าใช่
ใช่ ตลาดโจร
อุ้ยสูบบุหรี่แล้วมันไม่ไหวอ่ะแม่
ตรงไหนเนี่ยหนูจะไปกินข้าว
ทานโทษนะตรงเนี้ยไม่ใช่ร้านอาหารด้วยลูกสาว
เขาเซตเอาด้วย
เออ
อ๋อ
แล้วเซตฉากคุณรู้ว่าไม่ใช่ประเทศไทย
ว้าวโปรยเงิน
ว้าก็กวาดเงินไปเลยดิครับ
โปรยเลยครับ
เสื้อฮาวายคือแบบสุดยอด
เฮียโคตรเท่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเลี้ยงปลาทอง
อุ้ย
ในแทงน้ำเลย
ในถังน้ำ
เนี่ยแรปดุสุด
โอ้ยสามล้อก็มา ตุกตุก
ตกตก
โอ้ยดู ดูแบบแบดแบดมาก
จริง โอ้โหแล้วผมทรงนี้ก็คือส่งสุด
ใช่
เข้า character เลย แล้วยังแรปไม่หยุดเลยนะต้นเพลงอ่ะ
อือหือ
เออก็มีอีกคนนึงไปเลยดีครับ
อื้อหือ
แม่โคตรเท่
อือหื
มีแฝดเหรอ
อ
มีสองคน
ฉันว่าน่าจะเป็นแบบจิตใต้สำนึกอีกอีกคนหนึ่งวะ เคี้ยเผา
เผาเง
เผา
เงิ
ิ
เงิน
น
น
หรือว่าคนนี้แบบ
เอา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 
ทานโทษนะนั่นไม่ใช่น้ำนั่น
เอา
เอ้าเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำที่มีเงินลอยอยู่แม่
อ๋อ โห
คือคนที่น่ามีแผลเป็นคือคนที่แบบรวยแต่ว่าทำ
คือเอ็ม วี ที่แล้วอ่ะของเดชิตาก็เป็นแบบนี้เว้ยมีคนนึงเป็นพระราชาแล้วก็มีคนนึงอ่ะก็คือเป็นอีกร่างนึงแต่ว่ากำลังโดนประหาร
ผิดกฎหมาย
คือเล่นเป็นสองคน
ผมรู้จักพักโซ
นี่ก็ฉากประเทศไทย
ประเทศไทยหมดอะว่า เอ็มวี เนี่ย
เออ เพราะว่าฉันเคยเจอในเรื่อง เอฟ โฟร์ อ่ะฉากเนี้ยใช่ในเรื่องเอฟ
เออใช่ใช่ใช่ตอนที่
โฟร์
ไปปาร์ตี้กัน
อืม อ่ะทานโทษนะคะ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วสนุกอ่ะอีเออ
อืออือ
ก็โดนจับไปแต่ก็คือ happy ไง
อืม
ปล่อยใจแล้วค่ะพ่อกลัว
ชิลสุด
โทษฉันเพิ่งเคยดู เอ็ม วี ของมิก้า เอ็ม วี แรกปังมาก
เดชิตาก็ดีแม่
หรอ
แบบ เอ็ม วี ก่อนหน้าเนี้ย
มากินข้าว
เอามา ทานโทษนะ
อ้าว ออกแค่มาส่งเหรอหรือยังไง
โอ้โห
จริง
ไม่ได้โดนจับจ้ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่หนึ่งที่
หนึ่งที่ อะไรอ่ะ
กินอะไรเดี๋ยวไปกินตามบ้างอ่ะ
เห็นไหม
ไปกินตามมาแก้ว
สองคืออะไร
อะไรเอ่ย เฮ้ยอย่าลืมเอาตะเกียบไปจิ้มไข่ปะเนี่ย
ตะเกียบ
พ่อกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้น
เส้นเล็ก
กินเส้นเล็ก
<laughs> กูส่องถึงขั้นกินอะไร
แล้วทานโทษนะ
นี่ไง เอ็ม วี เนี้ย
กูว่าน่าจะเป็นเส้นเล็กต้มยำด้วย
อ่ะโอ้ยไปถึงขั้นต้มยำด้วย
เออเพราะว่าฉันเห็นผิด
ของแซ่บ
เออ
เอ้ยแต่หนูชอบนะตะเกียบเท่ากัน
เออ เป็นคนที่มีปัญหา
มึงโฟกัสผิดจุดอะไอ้แก้ว
เรื่องตะเกียบอุ้ยแต่กูชอบอะไอตอนไอตอนแบบว่าฉากแรกอะที่แบบว่าถือตะเกียบมาเราเริ่มเพลงแล้วแบบปักพื้นปักเงี้ย
อืม จิ้ม เฮ้ยไม่ได้ปอกพื้น
ปักคนเหรอ
ปักโคนจิ้มคอ
จิ้มคอ
อ๋อ
เลย
เพื่อเลือดมัน
อ๋อเลือดกระเด็นออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วมาก็คือแบบพ่อกูถือไม้หน้าสามมาเลย
อุ้ยกูชอบแล้วเขาเซตฉากเลิศมากคือใครจะไปรู้ว่ามันเป็นแบบที่ที่แบบว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วอะตรงเนี้ยเขาปิดตายไป
เออ ใช่ ใช่
เมื่อกี้เห็นไก่ปะ
แล้วอะ เห็น
นึกถึงเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
เราใช้ตะเกียบให้เขากิน
สุดปังอะ โอ้ยตอนแรกฉันนึกว่าเขาปักพื้นน่ะ
มาเฟียของจริงอ่ะเอาดี
ไม่มีเลือดนี่ไงปักเนี่ย
ปักคนเหรอ อุ้ยเชี่ย
เนี่ย ปักคอด้วยนะ
อืม
ปังว่า ชอบแบบเปิดมาแบบ
แบบแบดบอยมาก
แบบมึงต้องฟังต่อมึงต้องดูต่อ
โอ้
อันนี้เหมือนแบบเป็นแบบเป็นเจ้า
เออคนนี้เป็นตำรวจ
คนนี้เหมือนตำรวจปะ
หน้าที่ป่ะ เออเป็นแบบเอเย่นอะเขาเรียกเอเย่นป่าวะ
ใช่คนนี้เป็น
อุ้ยตอนสูบบุหรี่มัน bad ไม่ไหวอะ
เธอดี เอ็ม วี นี้ดีมาก
คือ เลือกมาถ่ายที่ไทยนี่ก็คือถูกต้องนะ
อืม
แล้ว
บรรยากาศมันได้
แล้วตรงที่เขาไปถ่ายอ่ะอิงแบบอิงจากประวัติศาสตร์จริงนะเพราะว่าตรอก่เนี้ยเขาเรียกว่าตรอกโจรปะ
ใช ตอกโจรเขาบอกเป็น
อืมตลาด
เออ
ตลาดตลาด
โจร
เออเป็นตลาดโจร
โจร มันมันเหมือนมันมีมาตั้งแต่ช่วงอะไรรัตนโกสินทร์หลังเลิกทาสอะที่แบบเขาจะเอาของทรัพย์สินอะไรมาขายกันเขาก็เลยเรียกว่าเป็นตลาดโจร
คือ อ่าอ่า feel เหมือนเขาศึกษามาแล้วอะ
ใช่ทุกอย่างมีเรื่องราว
ใช่แบบทุกอย่างมันแม้แต่สถานที่ที่จัดฉากอะยังแบบอิงจากตรงนี้เลยอะ
ใช่ก็คือแบบ
อุ้ย
มันล้อไปด้วยกันหมดไง
แล้วมีรถตุกตุกไม่มันแสดงถึงความเป็นไทยมาก
ใช
ใช่
คือประเทศไทย
ตอนแรกตอนแรกอะฉันเข้าใจว่าแบบแบบถ่ายที่ประเทศไทยจะมีแค่ฉากสองฉากพอดูไปก็
เลิศเลิศ อืม
หมดเกือบหมด
น่า
น่าจะทั้งหมดฉันว่าทั้งหมด
น่าจะทั้งหมดนะแต่แค่แบบเซตหลอกๆเราเฉยๆว่าเออตรงนี้ไม่ใช่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเข้าเซตใหม่ดูไม่เหมือนประเทศไทยเลย
อืม แต่เซต เซตซะแบบไม่รู้เลยถ้าถ้าเราที่เป็นคนไทยไม่ได้รู้ว่าเขามาเมืองไทยนั้น
ใช่ แล้วแล้วเอาจริงๆฉันยังไม่รู้เลยว่ามีตอกตรงนี้
อ่าจริงสารภาพเหมือนกันเพิ่งจะได้มารู้เหมือนกัน
เออ ไปเยาวราชบ่อยนะแต่ไม่รู้เออ
อืมอืมจริงแล้วแรปพ่อแรปทั้งเพลงแรปดุดุ
ใช่แล้วกูชอบกว่าคือฆ่าคนตายแล้วมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
งงสุดคือตอนแรกนึกว่าโดนจับอ๋อไม่จ้ะนั่งขอติดรถไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เออ จอดข้างหน้าให้ทีป้ายหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออโอ้ยดีดี
ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนจ้า
เอ็ม วี นี้ดี
มันมีความหมายไงชอบตรงเนี้ยแล้วแบบว่าเห็นเขาบอกว่า
อืม
เอ็ม วี เอ้ยไม่ใช่อัลบั้มนี้พี่ก้าเป็นโปรดิวเซอร์
อื
ก็คือเป็นคนนำทุกกระบวนการในการผลิตเลยไม่ใช่แค่แต่งไม่ใช่แค่แต่งเพลงแล้วตอนนี้ก็คือเป็นคนสร้างอัลบั้มนี้ขึ้นมา
ม อืม
คือปัง
ดี
เขาเขาชอบแนวนี้เหรอ
แบบปังมาก
เอออ่ะก็คือเพลงนี้มันเริ่มมันปังนะแม่เป็นเพลงที่มาถ่ายที่เมืองไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่
ฉันรู้สึกว่าเขาเลือก location ได้แบบมันเข้ากับพล็อตเรื่องที่เขาคิดมาอย่างนี้ไง
ใช่
อืม
แล้วก็เซตฉากเซตฉากเก่งมากโทนสีโทนอะไรก็เลิศไปหมด
อืม
มันต่อจาก เอ็ม วี ที่แล้วด้วยชอบตรงนี้อีกหนึ่ง
อ้าวเหรอ
อืม
ต้องกลับไปย้อนดูเอ็มวี
มันมีแบบเหมือนมันมีกิมมิคที่แบบเห็นปะน่ะเป็นมีมีแผลเป็นตรงเนี้ย
อืมอืมอืมแต่อัน
เอออันนี้ก็มี
ตรงนี้เป็นแผลเป็นตรงนี้ตรงตา
อันนี้ก็มีแผลเป็นตรงนี้
อัน
แต่แต่
ที่เดียวกัน
นี้มันตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ว่า
นี่เป็นตั้งแต่ตรงนี้เลยแต่มันจางกว่า
แต่ว่าคนที่มีแผลเป็นอ่ะคือเป็นตำรวจนะ
ตำรวจใช่
อืมอืม
เป็นตำรวจ เลิฟอันนี้คือแผลเป็นนะเหมือนพี่กาเขาเป็นคนแบบว่าหลงไหลในแผลเป็นอ่ะ
อืมอืม
เขาก็เลยเอามาแบบว่าเป็นกิมมิคในการทำ เอ็ม วี ของเขาไง
อืม
ก็เลยสร้างเป็นแผลเป็นขึ้นมาตรงนี้
อืม โอเค
เอออ่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบเพลงนี้ไปฟังกันได้แล้วมีเพลงนั้นว่างอีกไปตามฟังกันได้เลยใครที่ดู react จบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งจริงๆให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
이 노래는 해금 yeah. 올라타봐 지금 yeah. 복잡되는 리듬 어쩌면 이 또한 또 다른 해금 yeah. 이 노래는 해금 yeah. 올라타봐 지금.